รถไฟเขียวแล้วค่ะ
นะครับ จอดรถเสร็จก็ดับเครื่องเดินลงไปเลย โอ้สุดยอดเลย จอดรถเสร็จ
ด้านหลังเขาจอดกันเต็มเลย
เดินมันลงมาเลย ดูรถติดครับ เป็นแถวเลยครับ
จอดเป็นแถวเลย ทำไมอ่ะ
ดูรถติดจอดแล้วแล้วก็เดินลงตามไปเป็นแถวเลย เออ
คันนี้เหรอ?